นั่นแหละพี่น้อง ช็อตนั่นล่ะ ช็อตที่อ้นศิลปะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งล่ะพี่น้อง นี่ ก็ได้มาสามโตพี่น้อง นี่ 7-8 เซนพี่น้อง นี่ นี่ ก็คือสิพอแล้วแลงพี่น้องมื้อนี้ ก็ก่อนหน้านั้นผมก็ได้สองโตพี่น้องเนาะ รวมกันเป็นห้าโต แต่ว่าจะเอาอีกจักหน่อยพี่น้อง เอาอีกจักหน่อย เพราะว่าบ่ได้ค่ำแฮงปานใด นี่ เอาอีกจักหน่อย ก็ใส่มองถิ่มไว้อยู่ บ่ได้กู้มองอยู่ จักหน่อยพี่น้อง นี่ หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง หยุดงานพี่น้องเด้อ พักผ่อนพี่น้อง นี่ เบ็ดคันเก่าเฮาพี่น้อง นี่ เก็บบรรยากาศป่าหญ้าพร้อมพี่น้อง เอ้ย พี่น้อง นี่ นี่ จักหน่อยก็สิเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวไล่ให้เต็มนาทีก่อนพี่น้อง นี่ ให้เต็มนาทีก่อน สิปลดปลา เหยื่อฮำเฮาก็เหลือสี่ห้าก้อน ฮำเก่าเฮา ฮำเก่าก็ผมบ่ถิ่มเด้อ มาแช่ตู้เย็นไว้ ใส่ใหม่ได้คือเก่า ดีกว่าถิ่มพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ